JK โนสวัสดีค่ะ บ้านทรงโมเดิร์นนะคะ ราคาบ้านพร้อมที่ดินนะคะ แปลงนี้ราคาอยู่ที่ 1,050,000 บาทค่ะ เจ้าของบ้านขายเองนะคะ บ้านมือสองค่ะ แบบยกสูง 1 เมตร มีบันได 5 ขั้น 2 ห้องนอน 1 ห้องรับแขก 1 ห้องครัว และ 1 ห้องน้ำนะคะ ภายในบ้านโปร่งสูง พื้นถึงฝ้าประมาณ 2.8 เมตรค่ะ สร้างอยู่บนที่ดินขนาด 91 ตารางวาค่ะ ตั้งอยู่ในชุมชนหมู่ 5 ตำบลรางพิกุล อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมค่ะ ไม่เปี่ยว มีเพื่อนบ้านล้อมรอบ พื้นที่ใกล้เคียงอยู่ใกล้กับบ้านผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5 อยู่ใกล้เซเว่น 500 เมตร อยู่ใกล้วัดลางหมันหลวงปู่แพ้ว 500 เมตร อยู่ใกล้โรงพยาบาลกำแพงแสน 13 กิโลเมตร อยู่ใกล้มหาวิทยาลัยเกษตรกำแพงแสน 15 กิโลเมตร แถมถังเก็บน้ำ 1,000 ลิตร ปั๊มน้ำประปา ตู้ครัวติดผนังด้วยนะคะ 1,050,000 บาทพร้อมอยู่ได้เลยค่ะ เป็นบ้านมือสองสภาพสวยนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือว่านัดชมพื้นที่ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ เน้นติดต่อเจรจาโดยตรงค่ะ แปลงนี้เจ้าของขายเองนะคะ สวัสดีค่ะ